สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์เด้อครับผม
ค่ะชั่วโมงเร่งด่วนเนาะ
ครับ แมนครับผม
ค่ะ มาด่วนด่วนต่องวดค่ะ
ครับ
อ่าปูหาเจ็ดแปดเพิ่นอ่าตามเก่ามาเชียร์ด่วนเด้อค่ะท่านผู้ชม
แมน
ส่งไลน์
ส่งไลน์มาหาเก่ามาเชียร์ครับผม
ค่ะ ด่วนเพิ่นว่าค่ะอ่าเลขซ่องบนมาแล้วของผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ครับ
เลขซ่องบนมาแล้วค่ะท่านผู้ชมหน่อยคู่อย่าเผลออย่าผลาดเด้อค่ะ
ครับ
เลขซ่องอ่าเอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขอ่าเลขซ่องบนของปูหาเจ็ดแปดผู้ใหญ่ส่งให้เนาะ
ครับ
น้ำเชียกับเก่ามาเชียก็ขอกราบขอบพระคุณปูที่ส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะ
ครับ ได้ต่องวดเลยเนาะ
เนาะ
ครับผม
ปูกราบนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพรเจริญพร
ผู้ ผู้กล่าวนมัสการครับผม ครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับ
ค่ะ
น้ำเชียร์เก่ามาเชียร์เด้อปู ครับ
เออเพราะว่า
<laughs>
ครับ
กันได้ก็บอกว่าเก่าล่างถ้าจะวิ่งเก้าบ่พลาดดอกบางหันก็ได้มันมันไปอยู่หลักหน่วยแต่ว่าถ้าวิ่งเก้าบ่รอด
แม่นอยู่ครับผม
โอ้แมนอยู่ค่ะปู
ตัวเดียวครับผม
เออ
ครับ
อันปูอันส่งมาล่าสุดนี่คือเลขซ่องแม่นบ่ค่ะ
ก็อ่านเบิ่งได้หั่นล่ะเพราะว่าไล่ส่งไปในไล่นั่นของผู้ใหญ่ใจดีเลขซองผู้ใหญ่ใจดีมาแล้วเจ็ดตัวเดียวหลักสิบล่าง
อืม ค่ะ
ครับ
งวดนี้มาแล้วบนบัดนี้
มันนี้เป็นบน
ค่ะ
ครับผม เลขชุดบนก็มีที่ผู้ส่งมาให้ครับผม
อืม
บนเพิ่นให้วิ่งหยังค่ะ ปูงวดนี่ค่ะนี่
บนวิ่งหกรองสอง
วิ่งหกรองสองค่ะ
ครับ
บนเด้อค่ะคลิปนี้บน
ประกบคู่
ลัก ประกบคู่ค่ะ
แปดแปดสอง
แปดสอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
สามศูนย์
สามศูนย์ค่ะ
หกหลักร้อยตัวเดียวหก
โอ้หกหลักร้อย
ป้าตัว
ค่ะ
หกหลักร้อยตัวเดียว
หกตัวเดียวหลักร้อย
ครับงวดนี้มาให้ด่วนๆเลยเนาะปัว
เออ
ครับผม โอ้เพิ่นให้ต่องวดเลย
เจ็ดตัวเดียวหลักสิบล่าง
ค่ะ
หลักสิบล่าง
ห้างที่ห้างที่ดีก็คือรูดไปเลยไปเน้นเอามาเนี่ย
แม่นอยู่ปู <laughs>
รูดเอาแล้วก็ไปเน้นเอา
วิ่ง
เน้นไปที่เจ็ดเจ็ด
โอ้เลขเบิ้ล
เออ
โอ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดสี่
้
เจ็ดสี่
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
นอกนั่นตัวกันรูดเลย
นอกนั้นรูดเลย
อืม
รอด
ครับผม
เออบ่รอดดอกบ่รอดดอก
โอ
บลอด
้
กลับน้ำเนาะปูเนาะ กัน
บ่กลับได้หลักสิบเลยล่ะ
หลักสิบเลยล่ะ
มันจะคือ
มันสิคืองวดว่าหันเดะค่ะปู่
มันเป็นเพิ่นว่าว่าบางหันเพิ่นว่าจะซี่เพิ่น
ครับผม
ค่ะ
ว่าหวยสัญจรนั่นมันบ่แน่นอนเด้อหวยสัญจรเจ้าก็ได้ก็เดี๋ยวล่างหลักสิบมันไปอยู่หลักหน่วย
โอ
โอ
มันหวยสั้ญจ้ร
ค่ะ
โอ้เท่า
บัดนี้เพิ่
ครับ
นเพิ่นว่าเจ็ดอยู่หลักสิบ
อืม
หลักสิบแน่นอนครับผมบานนี้ เจ็ดหลักสิบเท่านั้นครับผม
รูด
รูด
รูดเลย
ครับ
ค่ะ
ไปเน้นไปเน้นเอาที่เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ด
ครับผม เน้นเอาที่เจ็ด
โอ้
กูก็ว่าให้ฟังอยู่ในคลิปอยู่ว่าเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดแปดมันบ่มีล่าง
ศูนย์เจ็ดสี่ อืม
วังหันน่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวปู งวดนี้อะไรบ่มีรางเนาะครับผม
เก้าบวกศูนย์เด้
เป็นเก้าบวกศูนย์เป็นเก้า
นั่นล่ะ
เก้าบ่มีลางบาดนี้
เก้าไม่นะ
บ่มีแต่ว่าแต่ว่า ให้เล่นซุ่มที่บ่ให้เล่นนั่นเล่นเอาเบาๆเอาซะแต่ว่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนี่ยรับรองว่าอั้นทุกงวดล่ะ
แม่นอยู่ครับผม
อืม ค่ะ
เจ็ดเก้าเก้าแปด อันทุกงวด
อัน
อันเก้านี่ก็เป็นเลขบ่น่าลงทุนเด้อครับผมเบาๆได้ก็เบาครับผม ครับ
เลขกันมันสังเกตเบิ่ง
ครับผม
เจ็ด หกห้ากระขีด
คืนบ่ค่อยดี
เก้าเก้ากระขีด
โอ้
เก้ากระขีด
อืม
สงสัยสิคู่นั่นละงวดนี้คู่ท้ายนั่นละล่าง
ที่ผ่านมามีแต่ขี่ถ่ายที่ปู
ฮะ
งวดนี้สงสัยจะเป็นคู่ถ่ายเนาะปูเนาะ
เป็นคู่ท้ายอ้างน่ะ
คู่ถ่ายมันก็
มีลอตเตอรี่นั่น กูก็อยากเอายุเอาตั้งแต่ เจ็ดศูนย์กับเจ็ดสี่เท่านั้นล่ะลอตเตอรี่นั่นน่ะมันถึงบ่มีผู้มาขาย
โอ้ งวดว่าหันซื้อเจ็ดศูนย์สองใบว่าปู โอ้มาเลย
เออมันจะออกน้ำก้นเนี่ย
<laughs> ต้องกดมันจะไปตามอีกปูเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่
เออ เลขเดินดี
ไอครับ
เลขเดินดีนั่นท่านบอกผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบอกมาว่าเลขมันเดินดีปีนี้เนี่ย มันที่เดินเจ็ดกับเก้าตลอด
อืม ตรงนี้เห็นตลอดเลยเนาะปู
อืมเจ็ดกับเก้าสังเกตเบิ่งเด้อ
ครับ ติดเจ็ดติดเก้า
เดินดี
ครับ งวดนี้ก็ระวังไว้ครับผม แต่ว่าศูนย์นี่ก็ทั้งบนนี่ก็ เพิ่นให้มาเนาะปูเนาะ ศูนย์สองศูนย์แปดสามศูนย์
เออ
ครับ
บอกข้อรักบอกข้อรักร้อยพุ่น
อืม
หลักร้อยเม็ดเดียวครับผมหก
ถ้าจะวิ่งวิ่งหกสักสองไปเรื่อยบนน่ะ
ครับ หกกับ
กำลังวันก็ว่าไว้ฟังอยู่กำลังวันพฤหัสมีสิบเก้ามันบ่ไปน้ำกันมันไปตัวหนึ่ง
มาเก้า
เออมานี่กำลังวันศุกร์ยี่สิบเอ็ดระวังสองนี่มามันเอาไว้ตัวหนึ่งเด้เก้าศูนย์สามนี่เลขมันเอาไว้ตัวหนึ่งมันไปบนไปล่างมันต้องเอาไว้เก้าศูนย์สามเอาไว้ตัวหนึ่งก็ออกออกอีหลีศูนย์เก้าบาทนี่
อืม
สองเจ็ด สองเรียกมันเอาไว้ตัวหนึ่ง
ก็เข้ากับกำลังวันยี่สิบเอ็ดคือปูว่าก็คือสอง
เออเออ
โอ
กำลังวัน้ยี่สิบเอ็ด
เป็นจั่งซั้นโอ้แม่นสุดยอดเลยปู่
มันเด็กบ่หลายหางหรอก
ก็ที่น่าสนใจก็สิเป็นแปดสองศูนย์สองนี่ตัวปู่ที่เพิ่นจับให้นี่
เออนั่นแหละ
ครับ ติดสองเพราะว่า พออ่ะปู่มีสูตรนะครับผมสองเจ็ดสองต้องติดมาหนึ่งตัวครับผม
แต่สังเกตที่เก้าศูนย์เจ็ดแต่ยังติดเก้ากับศูนย์อีกเก้าเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์หกก็ต้องติดมามันก็ออกเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สามก็ต้องติดออกศูนย์เก้าล่างบางนี่สองเจ็ด
ครับ
สองมันก็ต้องติด ยังอยู่ตัวนึงเลข
อ๋อมันมันไปได้ทั้งบนทั้งล่างบ่ปู่
อืม
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเลขกันนี่เขาติดมันติดติดไว้จนไหนล่ะ
อ๋อ ปู่ก็พอดีผู้ใหญ่เพิ่นก็มีเอาเจ็ดลงล่างพร้อมเนาะ แม่นแม่น ก็บ่แน่เด้อครับผม
หวยสัญจรมันได้สองตัวเพิ่นเอามาเจ็ดเพิ่นเอามาแปดกับเก้าปูตัดแปด
แม่นครับผม
เหลือเก้าตัวเดียวมาล่างวิ่งได้เลยเก้า ออกมากับเก้าอีหลี
ครับ
บาทนี้ได้ตัวเดียวเจ็ดตัวเดียวหลักสิบล่าง
เจ็ดตัวเดียวหลักสิบล่าง งวดนี้ตรงๆ
ถ้าบ่รอดก็คือลูดรอด
ครับ
ถ้าบ่รอดก็คือรูด
เพิ่นลูดละเด้เพิ่นลูดละเด้
โอ้รูดเจ็ดลาง
แต่ว่า ครับให้เน้นหลักท้ายที่เป็นหลักหน่วยไว้เนาะปู่อันหลักหลักคู่ไว้เนาะ
เออ เออ
เลขคู่ไว้
รักหน่วยมันคูให้เน้นคู
อืมแม่นอยู่ครับผม มันบอกขี่หลายรอบแล้ว
มันฉีกลายรอบแล้ว
คืออั่น
ครับ
ปู่แต่ว่านำเชีย อั่น มักเลขขันน้ำมนต์เนาะค่ะปู่ ว่างหั้นนี่ศูนย์เก้าเลยเดะค่ะปู่
<laughs> เห็นชัดๆเลย
บ้องบ้องอยู่เหี่ยงกันลองซองอยู่ตั้ว
โอ
อืม
ยเหี้ยงกันลองซองอยู่นี่
กอดกัน บัดนี้ศูนย์สามก็อยู่นำกันลองส่องอยู่ค่ะปู่
<laughs>
เออเออ กูก็บอกแล้วว่าในคันน้ำมนต์จับศูนย์กับเก้า
โอ้ แม่นคักค่ะ
ครับ อันตะวางไปจับสามตัวเนาะปู่เนาะ
เออ
โอ้
อ๋อ ค่ะ
เก่ามาแชร์กันน้ำแชร์ก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อครับผม
เออเออเออจะเริ่มว่านั่นแหละเป็นไงัมากกับแบบนั้นล่ะ
ครับครับ คร บ กราบขอบพระคุณปู่
ค่ะปู่กราบ นมัสการค่ะปู่
ครับผม
เออจะเริ่มว่าจะเริ่มว่า
สาธุครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับปู่กะ เมตตามาให้กับทางเก่ามาแชร์น้ำเชียร์เด้อครับผมมาส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ก็ได้ยินคักแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่างวดนี้จัดเต็มเลยครับผมโดยเฉพาะเลขล่างครับผมไม่ต้องกลับครับผม หลักสิบล่างเจ็ดครับ เอาเก่ามาแชร์น้ำเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมงวดวันที่สิบหกมิถุนายนครับถูกหวยแล้วเงินเป็นน้ำกันพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องแนวทางผู้ใหญ่ใจดีปู่หาเจ็ดแปดครับผม เดี๋ยวขันน้ำมนต์เนาะถ้าได้มาเดี๋ยวจะมาลงให้อีกทีนึงครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ